อือหือ
อันนี้ทำอะไรคะ
sell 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 ค่ะ sell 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 นะคะ sell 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 ค่ะนะคะ sell sell ทองค่ะ ฟ้ามากฟ้าเวอร์วัง ที พี สวยงาม สุดจริงนะคะทุกคนหกพันกว่าดอลละ
อันนั้น
พอร์ตนี้หกพัน
อันนั้นปิดไม้ไม้
อ่านี่พอร์ตนี้
ฟ้าก่อนไหมคะ
เนี่ยเอาไม้ไม้ฟ้า
เอ้ยไม้ไม้ไม้ที่มันหวุดหวิดหวุดหวิดก่อนไหมคะ
พอร์ตนี้หกพันนะ อันนี้พอร์ตนี้กี่พันเดี๋ยวดู พอร์ตนี้กี่พันอ่ะพอร์ตนี้
เดี๋ยวนะ อันนี้อันนี้ ที พี เหรอคะ
เออใช่ใช่ใช่อันนี้ ที พี ค่ะ อือหือไหลต่อไป นี่นี่หกพันแปดหกพันเก้าโอ้โหหกไปไปแล้วค่ะ
ปิดปิดอันนั้นเลยค่ะ ปิดอันนั้นเลย
ดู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 ฟ้ามากฟ้ามากฟ้ามากโอ้อันนี้ฟ้ามากเจ็ดพันเจ็ดพันสามเอาก่อนไหมอ่ะ
เอาก่อนเอาก่อนโค้ดอโค้ดอไม่ต้องเออเอาก่อนเนาะ
เอาก่อนเอาก่อนนะเอาก่อนเอาก่อนโอ้โหเจ็ดพันสาม
มินิสองล้านสิเอาเหมือนเลยเตะ
แม่นแม่นเอามานี่เอาสองล้านอีดีอีดีเอาเหรอเอาเหรอมาดีมาดีนะอันนี้ก็ชื่อกัน
เมื่อคืนมันลากไปสองพันจุด วันนี้จะเอาสามพันจุด
ใช่ใช่ใช่สามพันอันนี้สี่พันละอันนี้พอร์ตนี้สี่พันละพอร์ตนี้สี่พันนะฮะอันนี้อันนี้เจ็ดพันอันนี้พอร์ตนี้เจ็ดพัน
เอาพี่น้องโค้ดอบ่เห็นงานเอ้ยโค้ดอฉันว่าเห็นงาน
โอ้ โอ้ยโค้ดออกว่าเห็นงานไปแล้ว
บอกกด auto trading เนาะ
ลงลงออดเรื่องกด auto trading ลงไปอีกลูกลงไปอีกตีลังกาลงไปลงไปลงไปไปเลยไปเลยนะ